เก้า
ขี่ไปเร็วดอกบักหลาเมื่อกี้บ้านแขน
ต้องก็มาตัวนี่
ครับอยู่กับพวกเราวัยรุ่นสายบันเทิงครับ
มันบ่เข้าใจรถอยู่
มื้อนี้จะพาเบิ่งการลงจอของทีมงาน บุญมาเซาครับบุญมาหรือบุญมาภาพยนตร์ครับผม จากอำเภออุทุมพรพิสัยครับ
ไอ้หมด
นี่กำลังลงโครงจออยู่ครับตอนนี้ จอ 12 เมตรครับ
หมดแล้ว
ขึ้นนั่งร้านทั้งหมด5ชั้นครับผม นั่งร้าน5ชั้น
มาตอนไหน
จอ 12 เมตรครับผม
โอ้ยนี่เนาะ ไปนำก่อน ลูกพี่เล่นมานะยาหาแล้ว โอ้ยในโยมมันถ่ายพระหรือพระนั่งมองยองไหนอยู่ อะไร
กระเป๋า
ยัง ว่ามันเนาะ เป็นมันเป็นยังไงเนี่ย เอามาไป หมดลูกพี่เจ็บไหนอ่ะ ขออีกลูกพี่ พี่เนี่ยให้ยามันหมดเลย
<laughs>
ขางแล้วหกบ่มี ขางแล้วเก่า ที่มาขางแล้วเก่ามีเหตุประกาศ
ครั้งละ 9
แต่ คนไทยให้วัดมันยามเพิ่นบ่พ่อให้เรา
ครั้งละ ครั้งละ9ครั้งละ 9
มันคือไฟ แต่มองเป็นอย่างนั้นมันมีสติไฟอยู่
ไปวัด บ่พอก็ต้องพอ พอก็ต้องพอ
ขางแล้วเก่า
เดี๋ยวเบิ่งกันว่าหม้อเพิ่นอยู่ไส หม้อเพิ่นอยู่ไกลบ่
ตรงนั้นหกกันบ่ โอ้ยมันนั่นบ่ฮู้ อันฮู้ยากในบ้านของแล้ว ประมาณ 8,000 10,000
ไม่ยอมกูเบิร์ดยังวะ
มาหาถึงหก หามอไซค์ถึงหกถึงเขา
แม่นอยู่ร้านค้า
อันลูกพี่ ร้านค้าบ้านนี้อยู่บ้านไหน
บ่
เอา
<laughs> จักอยู่
ผมมานี่พี่เชื่อผมจะไปเห็นร้านค้าบ้านนี้
นั่นล่ะจักอยู่ไสบุ
เออ บอกเขาว่าเห็นไม่ถึงลำโพงไง บอกมันโทรมาตรงนั้นอยู่โคตร
ลมวอยวอยใจลอยขึ้นหอดผู้บ่าว ลมวอยวอยใจลอยขึ้นหอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงทดพงไหลลงยาวๆอยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบ่มักสาวลาวและเป็นสาว ไทย หากอายบ่มีใจสอบ่
ผมจับยังไม่ได้
ลำคงไม่สิพาความใจอยากจะได้เพียงเรากับไทยบ่มีความหมายใจสองหันบ่มีความหมายจากใจ สอง ขอบพระคุณหลายๆค่ะที่งานเจ้าภาพใหญ่ใจดีคนมากวนมาสู่ด้านหน้าเวที ขอบคุณรางวัลน้ำใจในรอบนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ
ถ้าคันว่าราคา15,000เขาจะใส่ไฟเขาบ่ เออคันว่าคันหมื่นกว่านี่ใส่ไฟ
ไอ้ยอดจังหวะกันในช่วงนี้ครับ
ไฟเขาบ่ คันใส่ไฟเขานี่โอเค
พิเศษทหารจากชายแดนสุขุสุคน
แม่น
กลับจากแนวรบมาพบมาเชิญน้องนางเสด็จเข้าประตูวิวาหัวใจทหารชายแดนเย็นชาคนโดนฟ้าผ่า
พอ
ลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายแต่งงานเป็นน้องเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไป
มีคนออนเฟซอยู่ มีคนออนเฟซอยู่
เป็นเกียรติในงานคุณนั่งวางปืน
โอ้นะ
สะอื้นในองค์
เปิดร้าน
ขอบพระคุณครับ
นะฮะนะมาไหน
สุนนางวางปืนสะอื้นในองค์น้ำตาไหลตกสวมองค์ทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานรบมาแหลกลาน
โอ้ยไม่รู้มากเลยไม่หายแล้วไม่รู้ อ่ะไม่รู้มันตื่นนะมันตื่นเห็นไม่มาหาย
ไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนที่ดงควันปืนที่ยังยั่งยืน
ยังบอกยาวๆอ่ะมีนะ
ไม่เกรงหน้าใดปราบมาทั่วทิศป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใคร
เอาลำโพงเขาว่านี่เลย
ในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่
อะไร ลำโพงเฟซบ่
แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีต้องมีความรักข้าสู่หัวใจแตกแตกทุกอย่าง
อ๋อคนละ คนนี้ใครเห็นไหมนั่งอยู่ข้างๆผม ว่าไม่นักหนาบอกเลยเนาะ
เพราะมือที่สาม
เออไม่มอง
ยังชิงรักไปเดี๋ยวมองสองมือใครป้องกันชาติแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจกลางสงครามจริง
หน้าหมอนี่นี่มันผู้บ่าวไปนั่งให้นั่งอยู่ นั่งข้างๆกัน นั่งอยู่
ที่เคยมีชัยแต่สงครามใจพี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลละพี่ทนสู้ได้หมดทางแก้ไขเจอกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุดชาบ้านเชิญคงไม่กล้าเดินไปช่วยงานกินนอน
นั่งอยู่นี่นะ มันเป็น หนาวมัน คัน
จูบเถิดน้องแทบน้องวันที่น้องยิ่งใหญ่ ทหารไทยผู้นี้มิได้แค่ปัด สนามรับมันอายอมยกสงครามสงครามใจ
งานใหญ่เอาเมื่อ
ของเขา
อย่าเพิ่งกลับเด้อเขาก็ของในเขา
แพ้น้องเขา บ่มี
ผมบอกให้น่าเชิญโคมาให้น้ำอะไรมึงเนาะ เออ
พิเศษทหารกาใจแดนครับผม เจ้ากูเจ้าคน พอบักเบนนี่บ่เนาะพอบักเบนเนาะ สุดยอดแดนเซอร์สาวสวยหน้าเวทีวันนี้
โทรหานางอันนี้ย้อนมากินบ่ โทรมันมากิน
คนอีหยังมาเป็นตั้งสังเอาหายประทับใจร้ายริมฝีปากบางบาง พูดแบบนี้กับกี่คนแล้วนะอยากมาล้มข้างเอวบางเมืองคือ
โอ้ เออพี่ ขากลับมานะซื้อโค้กมาให้หน่อยขวดไอ้ขวดหนึ่งเด้อ
ได้เดินมืออีกใจกระจกจอทำลับหล่อๆพอวุ่นวายสับสนอย่าป้าเมียเขาเอาคนใหม่มายก
เอาขวดใหญ่อาจารย์ก็เอาดี จ้า จ้าจ้าเอาอีกเด้อ
จะคิดลูกต้นลูกในคนไฟเสียว
จ้า
ตั้งเมียเขาบ่งามคือบ้านเพิ่น
ไปนอน
บ่ห่างนั้นมีใส่มันใจกับบ่วาง
ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม
ลูกจากจางให้คนอื่นดูแล
ฝาก กดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
โอ้แม่แม่เสียงดังคือตั้งหลังใจดำ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงาน
ตั้งคนโตสักคงขีดจนมือโป้
คนอื่นสายบันเทิงเด้อครับผม
เอาเมียผี
โอ้ยคนมันยุ่งเป็นงานอยู่มา
คิดจนตายคือกูไตออกต้มยกเอวโค้งดีเลย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
คิดยากเรื่อง